สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ช่อง แทนชาวไร่นะครับวันนี้ผมมี สินค้ามาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่า ไอ้ C clamp หรือ แคมตัว C เอาไว้จับชิ้นงานนะครับ แคมตัว C เท่าที่ผมเห็นมานะครับก็จะมีตั้งแต่ ขนาดหนึ่งนิ้วมาจนถึงแปดนิ้วนะครับนี่นะครับตัวแปดนิ้ว ไอตัวนี้ผม ไม่ได้สั่งมานะครับอ่า ผมไปเจอ ร้านขายอุปกรณ์การช่าง แถวบ้านนะครับ ไอตัวนี้ผมผมได้มาในราคาตัวละ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเนี่ยผมก็เลยซื้อมาสองตัวนะครับเป็น ตัวขนาดแปดนิ้วนะครับ ทำไมเขา ถึงเรียกว่า แคมตัว C นะครับก็เพราะว่า มันมีหน้าตานะครับเหมือนเหมือนกับตัว C นะครับ อ่าแล้วไอ้ตัวนี้นะครับมือมือหมุนนะครับ ใช้มือหมุนนะครับเนี่ย เป็นเป็นตัวแรง สร้างแรงบีบนะครับ สร้างแรงบีบจับชิ้นงานนะครับ เวลา เวลาเราเลือกซื้อนะครับก็ควรที่จะดูนะครับ ให้ดูหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับว่าเรียบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าไอ้สองตัวนี้มัน มันไม่เรียบนะครับเวลาเราจับชิ้นงานนะครับมันก็อาจจะจะทำให้เรา จับชิ้นงานได้ไม่แน่นนะครับหรือมันอาจจะโดนตั้งแต่เฉพาะ มันจะโดนเฉพาะตรงกลางนี้นะครับ ถ้าถ้าถ้ามันไม่ได้มัน หน้าสัมผัสมันไม่เรียบทั้งทั้งสองด้านนะครับ เวลาจับชิ้นงานก็อาจจะทำให้ไม่แน่นนะครับ หรืออาจจะทำให้ชิ้นงานนี้เป็นรอยนะครับผม นะครับนี่ก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปไปดูการ ใช้งาน แคมตัว C ในเบื้องต้นนะสำหรับผมนะครับ เป็นเป็นการใช้งานสำหรับผมนะครับที่ที่ใช้งานเบื้องต้นเราไปดูกันเลยนะครับ